อยากเจอก็ต้องได้เจอนะคะ ถ้าอยากเจอต้อนรับ Gulf Kanawut ค่ะ
สวัสดีคร
มาแล้วโอ้โหคิดถึงมากันะคะแฟนๆคิดถึงมากสวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะยังไงเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ช่วงกักตัว
บ สวัสดีคร บ ครับผมสวัสดีครับ ครับ ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเลี้ยงแมวครับ
เอ้ย
เลี้ยงแมวอยู่บ้าน
น้องแมวชื่ออะไรนะบอกท่านผู้ชมหน่อย
ชื่ออาซาครับผม
อาซาใช่เมื่อกี้เห็นแบบพิมพ์มาเยอะมากอาซาอาซา
ใช่ครับ เป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์ครับผม
โอ้ยไม่เคยเจอไม่เคยได้ยิน
ก็ หูพับ เป็นหูพับครับ
อ๋อน่ารักเนาะเห็นใน IG บ่อยๆเนาะช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับผมช่วงนี้
อ่ะ routine สำหรับช่วงเนี้ยช่วงกักตัวเราทำอะไรบ้างแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังหน่อย
โอ้ก็ พักผ่อนครับ
พักผ่อนอย่างเดียวเลย
เวลานอนนี่ก็ต้องแบบพักผ่อนอะไรอย่างนี้
ค่ะ อือหือ
เวลาแบบถ้าเกิดสมมุติเราจะต้องออกไปทำงานเงี้ยแบบ
อืม
เราต้องเจอ มลภาวะอะไรภายนอกอย่างเงี้ยเราก็จะใส่เป็นหน้ากากอนามัยกับล้างเจลล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ อ่า อ๋อ
ครับผมเพราะว่าเราต้องพบปะผู้คนเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าตะกี้ที่ผมพูดไปมันคือแบบการดูแลหรือการป้องกันภายนอก
ยังไง อ่า เออแล้วยังไงอีก
ถ้าอยากป้องกันจากภายในนะครับ ก็ดื่มรังนก Bwell เลยครับผม
เฮ้ย มันอะไรอ่ะมันไอ้มันจะ บ้ามันจะมันอะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับ เพราะว่ารังนก Bwell เนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย
เออ โอ้
แล้วก็ที่สำคัญทำให้หน้าของเราเนี่ยอ่อนเยาว์กว่าวัยด้วยครับผม
ค่ะ โอ้ยกินปุ๊บอนุบาลสามเลยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
ร้องอูแวอูแวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหอันนั้นอ่อนไปนะโอเคนอกจากตรงนี้แล้วยังมีวิธีการดูแลสุขภาพแบบไหนบ้างทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมุติเรา
อืม
ตอนนี้ผมอาจจะมาอยู่ที่คอนโดซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องออกไปทำงานเยอะพบปะผู้คนเยอะ
ค่ะ
เราก็เป็นห่วงสุขภาพของคนที่บ้านด้วย
อืม
เราก็เลยเลือกมาอยู่ที่คอนโดดีกว่า
ค่ะ
จะได้แบบตัดปัญหาไม่ให้แบบคนที่บ้านเขาได้รับเชื้อหรืออะไร ถ้าเกิดสมมุติเราติดมาจริง
โอเคซึ่งลดอ่ะเป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะคะแล้วก็รักษาแบบว่าเฮ้ยความปลอดภัยที่ทางบ้านด้วยนะคะ
ๆครับ ครับ
ครับตอนนี้มันมีกิจกรรมที่เราได้ให้ผู้ชมได้ดูไปเมื่อกี้
ครับผม
ก็คือ Dance from Home คือได้รับความแบบเขาเรียกอะไรด้วยความสนใจเยอะมาก
ครับ
เคยได้เห็นคลิปบ้างไหม
โอ้โห เห็นครับผมเข้าไปตามส่องใน
เออ
TikTok มาเหมือนกันใช่ครับผม
จริงปะเนี่ย
เราเข้าไปนั่งดูมา แล้วก็แบบดูพี่ๆแฟนคลับที่แบบ duet มา
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็มีทั้ง พี่ๆชาวไทย แล้วก็พี่ๆ inter fan ก็เยอะครับ
ค่ะ
ก็น่ารักทุกคน
จะบอกว่าทุกคนอะ create แบบคือโลดอะบางคนแบบเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนชุดแบบเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนไปอีกคนนึงแล้ว
ใช่ บางคนคือเต้นเต้นเป๊ะกว่าผมเองนะครับ คือแบบเห็นที่แบบของผมแบบดิ๊กกึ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 กอย่างเงี้ยแต่แบบพี่แฟนคลับก็แบบโอ้โหท่าแบบมาเต็มมาก
เออ เออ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  นะ เออเลิศอะแล้ววันนี้มาทั้งทีไม่ได้มาแบบ มาเฉยๆแน่
ครับ
ต้องมีอะไรมาฝากแฟนๆนั่นก็คือ
มีครับผม โปรโมชั่นใช่ไหมครับ
ดีไหม
<laughs> ดีสุดๆ คุ้มสุดๆครับ
คุ้มสุดๆแน่นอนมาทั้งที กลับมาทั้งทีโปรโมชั่นดีๆต้องคุ้มแน่นอนเออ
ครับผม
เป็นยังไงโปรนี้
ครับก็สำหรับใครนะครับที่ไม่ทันกิจกรรมนะครับ Dance from Home กับยิ่งดื่มยิ่งลุ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ต้องเสียใจครับผมเพราะว่าเรานะครับมีของรางวัลมาแจกด้วยนั่นก็คือ
อืม
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
เป็นหมอนข้างขนาดจิ๋วครับผมเป็นหน้าผมครับ
โอ้ย
และยังไม่หมดนะครับ เรายังมีแจกเป็นเสื้อฟุตบอลตัวนี้ที่ผมใส่ถ่ายในโฆษณาของ
อ่ะฮะ
Bwell ด้วย
อันนี้คือเสื้ออันจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับที่เป็นซีนที่ผมใส่แว่นแล้วก็มัดจุกแล้วก็นอนเกาพุง
อ๋อเคยเห็นละ
นั่นแล้วเสื้อตัวนี้แหละครับผม
ซักหรือยัง
ต้องถามทีมงานครับ ต้องถามทีมงานครับวันนี้
<laughs> เออนะคะทำยังไงถึงจะได้อ่ะ
ครับ ก็ง่ายๆเลยครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับ
ยังไงอ่ะ
ซื้อนี่เลยครับ เป็น Bwell 4% ขนาด 75 ml ถูกไหมครับ
อือฮึ
ราคา 1,080 บาทนะครับซื้อตั้งแต่
ค่ะ
6 โมงถึงเวลา
อ่ะฮะ
5 ทุ่ม 59 นะครับก็ใครนะครับที่ซื้อแล้วได้เป็น
โอ้
Top Spender อันดับหนึ่งนะครับ ก็จะได้รับเป็นหมอนข้างแบบนี้กับเสื้อฟุตบอลแบบนี้ไปเลยครับผมแต
ค่ะ อือฮึ โอ้ยอยากได้อ่ะฮะมีแต่ด้วยเฮ้ยอะไรอยากมีอะไรอีกอ่ะ
่ ยังไม่หมดครับผม เรานะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยซื้อตั้งแต่เวลา 6 โมงนะครับ ถึงเวลา1ทุ่ม45 ก็คือเวลาที่เราไลฟ์ทั้งหมดเนี่ย
ตอนนี้อ่ะฮะ
ก็จะได้รับ Bwell 4 ขวดนู้นแถมเพิ่มไปอีกด้วย
อ๋อ โอเค
มีแต่คุ้มกับคุ้มครับผม
เรียกว่ามาทั้งทีก็คือมีโปรโมชั่นดีๆแล้วก็สุดคุ้มมากนะคะโอ้ยถ้าได้หมอนข้างไปได้เสื้อไปมันเหมือนแบบน้องอยู่ในบ้านอ่ะเหมือนว่ามีน้องอยู่ในบ้านอ่ะนะคะซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ถ้าใครไม่ทันเนาะย้ำอีกครั้งถ้าใครไม่ทันกับกิจกรรมอ๋อยิ่งดื่มยิ่งลุ้นกับกิจกรรม
ใช่ครับ <laughs> ครับ
Dance from Home
ครับ
ก็เนี่ยง่ายๆซื้อไปเยอะๆค่ะคุณผู้ชมขาได้รับแน่นอนนี่รางวัลนี้นะฮะนี่น้องถือนี่คือน่ารักมาก <laughs> นะคะอ่ะโอเค อย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมยิ่งดื่มยิ่งลุ้นพี่ได้บอกไปแล้วว่า8ผู้โชคดีวันนี้น้องมาทั้งทีจะเป็นผู้ที่มอบโชคให้กับเขา
ครับ ได้ครับ
8 รางวัลนะคะทีมงานขาขอกล่องหน่อย ขอกล่องหน่อย ขอกล่องหน่อยเซ
มาแล้ว
เป็นยังไง เอามา ซึ่งกล่องเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวจะได้จับแน่นอนแต่ว่าตอนนี้อยากให้น้องดูคลิปก่อน
ครับ นะได้ครับผม
อยากให้น้องดูคลิปก่อนซึ่งอันเนี้ยเอามาให้อุ่นใจว่าได้จับแน่นอนน้องมาทั้งทีนะฮะแต่ตอนนี้
<laughs> ได้ ครับ
ไปดูคลิปก่อนว่าอย่างที่พี่พูดไป ทุกคนเลิศ <laughs> อ่ะทีมงานหามา คลิปแต่ละคน อันนี้คือคนที่ได้รับรางวัลที่1
อ่า
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
Esa jevita está enterita, tiene tremendo culo. Está tan linda, está tan rica y tiene tremendo.
โหจะเต็มกว่าผมอีกครับคนนี้
รางวัลที่หนึ่งนะเป็นสร้อยคอทองคำ1
น่ารักน่ารัก
บาทเลยนะจ๊ะ
ว้าวยินดีด้วยครับ
เป็นยังไงดูเอ็ดเมื่อกี้คือปังไหม
คือมีความแบบ create ค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมยังคิดไม่ถึงเลยครับว่าจะต้องขนาดนั้นเลย
เนาะ เปลี่ยนชุดแบบฟุบฟุบ
สุดยอดมากครับ
นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรางวัลที่2ซึ่งรางวัลที่2เนี่ยจะมี4คนด้วยกันที่ได้รับนะโอเคมา
ครับ
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 bajo todo, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
Esa jevita está enterita, tiene tremendo culo. Está tan linda, está tan rica y tiene tremendo culo.
นะ
<laughs>
รอดอ่ะ
ตะกี้เห็นพี่คนที่ถือกล้องถ่ายตอนแรกแบบ
เก๋ไหม
ฟิวเหมือนกันนะครับ
ตัวเองก็ผิว
<laughs>
นะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดี5คนนะคะ2รางวัลนะคะซึ่งเป็นอะไรที่รสนะคะ
ครับผม ครับ
โอเค อ่ะอยากเจอเขาไหมอ่ะ
ยากครับ
อยากเจอเขาไหม <laughs> เดี๋ยววันนี้ได้เจอแน่นอน5คนด้วยกัน
ห้าคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเจอแน่นอนนะคะเขาพร้อมไหมนะที่จะเจอกับเราอ่ะ เขาพร้อมยังอ่ะ
พร้อมไหมครับ เขาอาจจะพร้อมแต่ผมมันไม่พร้อมครับ
อะไรอ่ะ <laughs> วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะทุกคนจะบอกว่า มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนด้วย
ครับ
นะคะ ซึ่งเซอร์ไพรส์นี้ มาทั้งทีกลับมาทั้งทีพี่จะไม่ให้เต้นแบบในคลิปละเพราะว่าเคยเต้นไปแล้ว
ครับ เคยแล้วครับ
วันนี้พี่จะให้เต้น เมื่อกี้พี่สอนเพื่อนๆของพี่ไป
ครับ
อย่าโดนช้อนแกงว่ะเคยได้ยินไหม
เคยครับผม
เอาดีๆเคยเหรอ
แจ็คแปปโฮใช่ไหมครับ
เฮ้ย <laughs>
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่
ตัวจริงตัวจริงนะคะเดี๋ยว
ติดตามอยู่ครับ
ให้ทั้ง5คนที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นผู้โชคดีอ่ะดูกัฟเต้นไปด้วย
ครับ ได้ครับ
ได้ไหม นี่ อ่ะทักทาย
สวัสดีครับกล้องไหนครับกล้องไหนครับ
สำหรับผู้ ทุกกล้องเลยค่ะมาทักทายนะ
สวัสดีครับ
<laughs> ทักทายนะคะเดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราสอนกัฟเต้นไปด้วยเลยแล้วก็
ได้ครับ
ให้กัฟสอนน้องๆเต้นไปอีกนะคะสอนในสอนในสอนไปอีกนะคะโอเคพร้อมยัง
ได้ครับ โอเคครับผม ได้ครับ
พร้อมแล้วเชิญกัฟตรงนี้ค่ะพร้อมแล้วเชิญกัฟตรงนี้
ครับ
ทุกคนขาแคปไว้ดีๆนะคะ <laughs> อ่ะพร้อมแล้ว warm กันนะพร้อมแล้วเพลงมานะคะเดี๋ยวให้ทั้ง5คนตรงนี้ดูกัฟเต้นไปด้วยนะคะแล้วก็เต้นไปพร้อมกับกัฟไปเลย
ได้ครับ
นะโอเค พร้อมแล้วเพลงมา warm นี่
ไหมครับ
ยัง
ยังไหมครับ
ขอ warm ก่อน อ่ะอีกท่อนหนึ่งไปนะ อย่าโดนฉันแกงหวะนะ ไป อ่ะ อ่ะ ไปข้างนี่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 ฟรี
เจ้า
วู้
นะฮะ
น่า
อ้าว จบแล้วเหรอครับ
ไปอีกได้ไปอีกได้อันนี้ warm warm อันนี้เป็นท่อนผม
อ๋อ
warm warm
โอเคครับ
อ่ะ
จำกันได้ไหมครับเนี่ย
นี่ ห้าคนแบบมีหัวเราะแล้วนะคะหัวเราะค้างนะคะน่ะโอ้โหคนนี้เต้นจน ไม่เห็นตาแล้วนะ
<laughs>
อ่ะโอเคพร้อมแล้วไป
ครับ
อ้าว เฮ้ วู้ เอ้
รอบนี้นะครับรอบนี้ครับ
ใช่ เฮ้ ไป อ้าว อ้าว ลาก ลาก
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ อ้าว มันเก๋ ปรบมือ
เย้
เอา เมื่อกี้ผมสะบัดแบบ
จำกันได้ไหมครับผม
เมื่อกี้ผมสะบัดแบบพลือมากแบบบ้มบ้มมากนะคะ
อันนี้ใช่พี่ถือกล้องหรือเปล่าครับ
อันนี้พี่ที่ถือกล้องเฮ้ยจำได้อ่ะ
<laughs> จำได้ครับจำได้
อันนี้คือพี่ที่ถือกล้องนะคะ เลิศอ่ะนี่ทักทายกันหน่อย bye bye ถ้าได้ยินเสียงยกมือ bye bye หน่อยจ้ะแม่
พร้อมไหมครับ
ขอบคุณด้วยนะ นะคะขอบคุณทุกคนค่ะเย
สวัสดีครั้บ
นะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับ5รางวัลที่ได้รับไปนะจ๊ะ อ่ะยังไงเหนื่อยไหมครับ
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะแต่ว่าอยากให้เพิ่มพลังหน่อย
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้นี่
ครับผม
เพิ่มพลังเติมไปเลยจ้า
ขอบคุณครับ งั้นผมขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะอ่ะให้น้องได้มีการ กินได้เลยนะจ๊ะ เปิดดังแกรกไหมแน่
จึ๊บนี่ ขออนุญาตนะครับ อืม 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 อืมอืม ครับ มาครับสดชื่นแล้วครับผม อืมอืม
ยังไงเป็นยังไงบ้าง
หมดแล้วครับผม โหกินแล้วดีดเลยครับ
เลิศแม่นะคะเติมพลังเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้ก็มาทั้งโปรโมชั่นดีๆแล้วก็เติมพลังดีๆแบบนี้ด้วยอ่ะอย่างนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าแคมเปญของเรายิ่งดื่มยิ่งลุ้นวันนี้น้องจะต้องมา
ครับ
มอบโชคให้กับผู้โชคดี
ได้ครับ
8 รางวัลด้วยกันนะคะย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งซึ่งแต่ละสิทธิ์ที่เข้ามาเนี้ยส่งมาเนี้ยค่ะ1ใบเสร็จอ่ะ4ขวดจะเป็น1 สิทธิ์
ครับ
ถ้ามา400ขวดที่ทุกคนซื้อมาก็จะมี100ใบเสร็จ และ 100ใบเสร็จก็คือ100สิทธิ์
ครับ อ่า
ถ้าจับมาปุ๊บ เจอชื่อ คำแก้ว100อันก็คือไม่ได้เราต้องแบบว่าเฮ้ยเอาอันเดียวนะคะขออนุญาตว่าขอชื่อเดียวต่อ1รางวัล
ครับ
นะจ๊ะซึ่งของรางวัลเราอย่างที่บอกไปมี3รางวัลด้วยกัน
อ่าครับ
รางวัลใหญ่ค่ะนี่เป็นรูปนะคะแล้วก็จะมีอีก2รางวัลซึ่งเป็นอะไรที่
อันนี้ใช่ไหมครับ
rush นะคะ
ครับผม
จับมารางวัลแรกรับไปเลยรางวัลใหญ่สุดมาก
รางวัลแรกก็คือเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ
ตื่นเต้น ใช่ค่ะและน้องต้องเซ็นด้วยอะกราฟ
อลังการมากเลยครับ
มาลุ้นค่ะว่าใครจะได้เป็นคนแรกนะคะ และคนแรกได้แก่ ไป
รางวัลแรกนะครับ
นั่นก็คือ
ได้แก่พี่ นีตราพรทรัพย์ประเสริฐครับผม
ยินดีด้วยค่ะ นะคะเดี๋ยวให้น้องเซ็นได้เลยค่ะ
อาเซ็นเลยไหมครับ ได้ครับ
ขออนุญาตให้น้องเซ็นชื่อด้วยนะคะ มาโยโยโยเฮ้ยโย
ผมต้องเซ็นลายเซ็นใหม่ไหมครับ
ไม่ต้องเซ็นอะไรเป็นเขียนเป็นชื่อแล้วก็เขียนอวยพรก็ได้จ้า
ได้ครับ
ที่ไหนก็ได้ นะ exclusive มากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้น้องก็คือ มอบรางวัลที่1ไปแล้วซึ่งเป็นรางวัลใหญ่สุดของเราหลายคนบอกว่า พี่คะ ได้หมดนี้เลยเหรอคะพี่เฮ้ยได้หมดสิได้เหล็กด้วยเหรอพี่โหได้สิ ได้หมดเลยเหรอเอาบอกไปแล้วว่าได้หมดนะฮะได้หมดเลยสำหรับรางวัลที่1โอ้ยได้ มีน้องเขียนอวยพรด้วย เฮ้ นี่ ยินดีด้วยนะคะกับคุณนีตราพรนั่นเองจ้า
เย้
อ่ะ ต่อกันเลยเครื่องกำลังติด อีก2อันนี้หยิบมา2ใบ
สองใบเลยนะครับ
2ใบจ้ะรางวัลที่2 2รางวัล สำหรับกล้องโพลารอยด์
ได้มาแล้วครับ
อ่ะใครจะเป็นผู้โชคดีน่ะนั่น
คนแรกนะครับได้แก่พี่
ใครคะ
ทีวราเลี้ยงเสริมสุขครับผม
ยินดีด้วยค่ะ อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
อีกหนึ่งรางวัลอ้าว
เฮ้ยสามหมอ
คนเดิมเลยครับพี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขครับผม
คุณอะไรคะ โอ้โห ซื้อมาของจริงเอาอาที่อันเดิมมาเดี๋ยวให้น้องอนุญาตจับอีกหนึ่งใบนะคะเพราะเมื่อกี้อย่างที่บอกไปถ้าซ้ำปุ๊บเราจะให้โอกาสคนต่อไปทันทีนะจ๊ะอ้าวเรื่องวันที่สอง ยังไง
คนเดิมครับ
เฮ้ยเขาซื้อเยอะไปไหมอ่ะรอดอ่ะ อ่ะ มา เฮ้ อ้าวคนเดิมอีกหรือเปล่า
คนเดิมครับผม
อ่ะ
พี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขครับผม
ดิฉันขอเขย่าอย่างนี้ก่อนอ่ะฉันขอเขย่าก่อน
คนเดิมครับ
อ่ะ เขย่าก่อนนะ อย่าบอกนะ
ไม่ใช่แล้วครับผม
และคนที่สองที่จะได้รับรางวัลที่สองของเราไปนั่นก็คือ
พี่ปทิตากมลเพชรครับผม
ยินดีด้วยค่ะ นะคะรับไปเลยกล้องโพลารอยด์นั่นเองนะจ๊ะ
ครับยินดีด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาของมาตรงนี้มาอันนี้คือคนที่ได้อยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้จะได้ gift set ของ Bwell นะคะเป็นถุงพลาสติกมีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นแล้วก็นี่น่ะมีที่ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเฮ้ยเสียงใครนะคะ
ครับ
รับไปเลยนะคะ5รางวัล
ครับ
5รางวัลเดี๋ยวให้น้องกราฟจับมา5 รางวัลมา
5 รางวัล ได้ครับ อุ้ยอุ้ย
รางวัลนี้นะคะ
อู้แป๊บนึงนะครับ
รู้เหรออะไรเอ่ย ฮะใครพูดกับดิฉันคะ
<laughs>
มีคนพูดกับดิฉันค่ะ อ่ะ5รางวัล จับมาเลย5ชิ้นหรือกัฟอยากจะจับทีละชิ้นกลัวว่าจะซ้ำ <laughs> มอบโชคกันไปเลยนะคะสำหรับรางวัลที่3 ได้รับกิฟต์เซตตรงนี้ไปเลยคนแรกค่ะ
ได้มาแล้วครับ คนแรกได้แก่พี่วิมลปรีชานุกูลครับผม
ยินดีด้วยค่ะ เอาใส่ในถุงนี้เลยจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะคะอ่ะคนที่สองค่ะ
ได้ครับ คนที่สอง
เฮ้
พี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขอีกครับผม
โอ้ ยอีกแล้วเขาเป็น FC เบอร์ยงตัวยง
คนต่อไปก็พี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขเหมือนกันครับผม
อ๋อ ลอดดา ไหนอันนี้จะซ้ำไหมฮะ
พี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขเหมือนกันครับผม
อ๋อ ลอดดา
สุดยอดจริงๆแล้วพี่ธีวรา โอ้คนที่สี่ก็พี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขครับผม
เฮ้ย โอ้โห คือปังอ่ะ
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายไม่ใช่ครับคนสุดท้ายชื่อพี่สิรินจิระพัฒนกุลครับผม
อ่ะ เย้ยินดีด้วยนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นก็เหลืออีก3รางวัลเนาะ
อีก3 รางวัลโอเคครับ
อีก3 รางวัลเดี๋ยวให้น้องจับมา3ชื่อ ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ซ้ำแหละนะ
ผมว่าน่าจะโดนพี่ธีวราสักใบหนึ่งครับ
<laughs> นะ
มาครับ
ไหน
นั่นไงครับใบแรกก็พี่ทีเวลาเลี้ยงเสริมสุขเลยครับผม
ลองดู โอ้ย
ใบนี้ไม่ใช่ครับใบนี้ชื่อพี่สุธีพร
ค่ะ ค่ะ
เลิศล้ำครับผม
ยินดีด้วยนะคะได้รับ gift set อันนี้ไปเลยทั้ง gift set เลยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ไปเพื่อได้รู้แล้วกันเนาะอ่ะมารางวัลที่4ได้ไหมจ๊ะ
ครับ อันนี้เหมือนจะเป็น inter fan ไหมครับ
อ่ะ
เป็นพี่ไอด้าบินทิดาหลันเหรอครับ
อ่ะฮะ
ถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยครับ
จ้า เอาใส่ตรงนี้ไว้เลย
ได้ครับ
นี่น่ะ
เหลืออีกคนใช่ไหมครับ
สุดท้ายใช่ไหมอีกคนนึง ได้รับ gift set นี้ไปนะถุงใสๆแบบนี้เอาใส่อะไรก็เห็นก็คือความกระจ่างก็คือเหมือนความอ่อนเยาว์วัยของ Bwell นะฮะ นี่ อีกแล้วเหรอ
พี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขอีกแล้วครับผม
โอ้ ย
โอ้โหสุดยอดมากครับพี่
สุดยอดนะคะอ่ะ คิดว่าอันนี้น่าจะอันสุดท้ายน่าจะได้แล้วแหละเนาะ
น่าใจนะครับ1 2 3
ติช
อ๋อซ้ำครับผมเป็นพี่นีตราพรครับผม
อ๋อที่ได้รับรางวัลใหญ่ของเราไปนั่นเองอ่ะไม่เป็นไรอีกหนึ่งอ่ะเอาจนกว่าจะได้ค่ะคุณผู้ชม
ฮึบ
เอาจนกว่าจะได้นะฮะ นี่นะ ลุ้นลุ้นลุ้น
เป็นพี่สิรินจิรพัฒนกุลครับซ้ำใช่ไหมครับ
ซ้ำค่ะ ได้รับไปนะฮะโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นแล้วก็มีมาสปิดจมูกด้วย
พี่ธีวราอีกแล้วครับผม
เฮ้ยคุณชีวราขาอ่ะดิฉันขอเขย่านะฮะ อ่ะมา น่าจะได้ภาวนา ใครจะเป็นผู้โชคดี
หนึ่ง พี่ธีวราเลี้ยงเสริมสุขอีกแล้ว
โอ้ ยคุณธีวราขาตอนนี้คุณจามอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ที่คุณจามตอนนี้ไม่ใช่คุณเป็นโควิดอะไรนะคะคุณเรียกชื่อแบบบ่อยมากนะจ๊ะ
ได้แล้วครับ
เย่
เป็นพี่เบญจวรรณพัทธสำราญพันธสำราญสุขครับผม
แสดงความยินดีด้วยค่ะเย้
นี่ครับ
ได้ครบแล้วนะคะทั้งรางวัลที่1รางวัลที่2แล้วก็รางวัลที่3ครบไปทั้ง8ท่านซึ่งวันนี้โอ้โหกว่าจะได้เนาะกราฟก็คือแบบ
ครับ พี่ธีวรากินขาดมากครับ
<laughs> ตอนนี้จามแล้วก็คือเช็ดน้ำมูกแล้วนะว่าโอ๊ยโอ๊ยใครพูดถึงว่าเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
<laughs>
<laughs> นะฮะรางวัลที่1ไปแล้วรางวัลที่2ไปแล้วรางวัลที่3ก็จบไปแล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะ
ครับ
ซึ่งโปรดีๆวันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับที่น้องมาตรงนี้น้องมาแบบมอบของสุดพิเศษแบบ exclusive มากนี่เป็นหมอนข้างมินินะฮะซึ่งเอาไปกอดเอาไปหนุนได้เนาะ
ครับผม ใช่นุ้นก็ได้นอนกอดก็ได้ครับผม
นะ นะ แล้วก็ยังได้เสื้อตรงนี้ที่น้องได้ใส่ในภาพยนตร์โฆษณาไป
ใช่ครับ
ซึ่งเลิศเลอมากสำหรับใครที่วันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน1แถม1วันนี้น้องกับเนาะ
ครับผม
ค่ะเนี่ยซื้อไปเลย 1,080 บาท
เท่านั้น
นะคะ 1,080 บาทเท่านั้นเองก็จะได้รับไปเลยสำหรับวันนี้เท่านั้นนะสำหรับวันนี้เท่านั้นนะถ้าใครซื้อวันนี้แล้วเป็น
ครับ
Top Spender ก็ได้รับไปเลยนะคะทั้ง2อันเลยเป็นทั้ง2อันเลยก็คือหมอนแล้วก็เสื้อนั่นเองจ้า
ครับยังมีเวลาอยู่นะครับ
นะจนถึงเที่ยงคืนเลยนะเธอ
ใช่ครับผม
นะก็น้องมาทั้งทีอยากให้น้องฝากผลงานเกี่ยวกับ Bwell บ้างเราจะได้เห็นกลัฟใน
ได้ครับ
Bwell อีกไหมอ่ะ
มีแน่นอนครับผมสำหรับผลงานของผมกับ
ค่ะ
Bwell นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยยังไงก็เดี๋ยวจะมีออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนครับ
ค่ะ จ้า เนาะ ตื่นเต้นอยู่นะเวลากลัฟมาเมื่อไหร่ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่แบบคุ้มอ่ะ
ครับ
เวลามาก็คือคุ้มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค
คุ้มจริงๆครับ
วันนี้พอปากหอมคอไหมล่ะไหนโอ้โห ขออ่านคอมเมนต์ตรงที่กับเขาคอมเมนต์มาจากแฮชแท็ก
ได้ครับพี่ ครับ
#BWellDance X กับนั่นเองไหนขอดูซิเขาบอกว่าคุณชีวรา
คุณชีวรา
<laughs> คุณชีวราควรได้รางวัลพิเศษนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานควรได้รางวัลพิเศษค่ะแน่
<laughs>
<laughs> นะคะนี่เยอะแยะนะคะคุณชีวราได้ใจน้องไปแล้วนะคะ โอเคคิดถึงนะคะมีคนบอกคิดถึงนะคะโอเคคิดถึงวันนี้น้องมาแล้วนะคะมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วนะคะคิดแต่ไม่ถึงก็คือถึงแล้วนะจ๊ะ
จำแม่นแล้วทีนี้ ถึงเหมือนกันครับ ถึงแล้วครับ
<laughs> โอเค โอเคนี่ ทีมงานแบบไม่ได้ละต้องบอกฉันต้องบอกเมื่อกี้ที่เป็นความลับทีมงานว่าฉันต้องบอกนะจ๊ะปลายปีอะไรอ่ะลบเลยอ่ะเฮ้ย
ครับ ปลายปีนี้
<laughs> ปลายปีนี้เหรอโอเคปลายปีนี้เลยน้องจะมีผลงานด้วยซึ่งอดใจรอนะคะว้ายนะคะนี่เห็นไหมหมอนก็ยังอยากจะอยู่
มือไม้สั่นเลยครับ
อยากแจกอะเนาะ
ใช่ <laughs> ครับ
อยากแจกอะนะอ่ะโอเควันนี้น้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องอ่ะเซ็นตรงนี้เลยไหมอ่ะเซ็นให้เขาเลยว่าได้จริงๆนะ
ได้ครับ ได้ครับ
นี่ เดี๋ยวให้น้องเซ็นหมอนข้างนะคะแล้วก็เสื้อตรงนี้เลยนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ ใครที่ได้ไป ยินดีด้วย นะจ๊ะนี่เซ็นกันสดๆเลยตรงนี้นะคะ นะคะอีกชิ้นหนึ่งนะจ๊ะเป็นเสื้อนะ
ได้ครับผม
เซ็นตรงไหนดีเอ่ยตรงแขนไหมเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะ
เนี่ยนะฮะ ได้ครับ มันจะซึมไหมครับ
เอามือลองนิดนึงแต่ว่าโดนมือ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ซึมน่าจะไม่ซึมจ้ะ นี่ได้รับไปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะก็ถ้าวันนี้ซื้อนะคะเป็น Top Spender นะคะโปร1แถม1ยังมีตลอดจนถึงเที่ยงคืนและที่สำคัญถ้าสมมติใครที่ซื้อในไลฟ์นี้นะคะก็ได้รับไปเพิ่มไปอีก4ขวดก็จะเป็น16ขวดซึ่งคุ้มมากนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังดูทาง LAZADA Facebook Live ของ Bwell Drinks ก็ตามนะคะวันนี้นี่โอ้ของรางวัลน้องเอามาแจกนะคะแบบ Exclusive มากเป็นเสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อตัวที่กัฟใส่นั่นเองนะจ๊ะ
ผมขอได้ไหมครับเส้นนี้ ขอได้ไหมครับ
อะไรอ่ะ
ขอได้ไหมครับ
ฮะ
ขอเส้นนี้ได้ไหมครับ
ต้องไปเต้นอีกต้องไปเต้นใน
<laughs>
TikTok แล้วไปได้ที่หนึ่งอีกถึงจะได้นะคะโอเควันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องนะคะน้องกัฟด้วยนะคะที่มามอบแบบโปรโมชั่นดีๆแล้วก็มาให้ทุกคนมีความสุขแถมยังมาเต้นแบบอย่าเดินชนแกงมา
ครับ ยินดีเลยครับ
ให้เราด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้น้องต้องไปแล้วเดี๋ยวคุณพี่คำถามยังไม่ไปคุณพี่คำถามอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในโปรโมชั่นดีๆใน
รอบหน้า
ข้างหน้านะคะโอเคน้องต้องพักผ่อนแล้วนะไปแล้วนะจ๊ะบุยั
ได้ครับ ครับผมมาเจอกันนะคร บ
เดี๋ยวให้น้องพักบ้าง อ่ะ อ่ะเฮ้ เฮ้ เฮ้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  ไป เฮ้ อ่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันนะครั
เจอกันคร บั
บบุยบุยนะคะ
บ๊ายบายครับ